เป็นคำเกริ่นนำที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความทรงจำจากยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลายเหมือนทุกวันนี้ ยุคที่การได้พูดคุยกับเพื่อนผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ ถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ การมีบัญชีแชทหรือโซเชียลมีเดียสักอัน เหมือนกับได้เปิดประตูเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่ไม่ถูกจำกัดด้วยเวลาและระยะทาง หลายคนอาจจะยังจำได้ถึงเสียงแจ้งเตือนที่ดังขึ้นทุกครั้งที่เพื่อนส่งข้อความมา ความตื่นเต้นเมื่อมีใครสักคนแอดเรามาเป็นเพื่อน หรือแม้แต่การปรับแต่งโปรไฟล์อย่างพิถีพิถัน เพื่อแสดงตัวตนให้เพื่อนๆได้เห็น โลกออนไลน์ในวันนั้นไม่เหมือนวันนี้ มันเต็มไปด้วยความจริงใจ ความอยากรู้อยากเห็น และความสดใหม่ที่ทำให้ผู้คนจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Channel ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราว IT ธุรกิจ และสตาร์ทอัพ เราจะเล่าเรื่องยากๆ ให้คุณเข้าใจง่าย แบบจับใจความได้ทันทีทำให้ทุกแนวคิดซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจและสนุกไปกับมัน เข้าใจง่าย กระชับ และทันเหตุการณ์เสมอ ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเด็ด ๆ ของโลกเทคโนโลยีและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ในวันนี้เราจะพาย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่โลกอินเทอร์เน็ต ยังอยู่ในยุคเริ่มต้นของการสร้างเครือข่ายทางสังคมออนไลน์ ยุคที่ MSN Messenger ICQ และ Hi5 กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้จักคำว่าโซเชียลมีเดีย ก่อนที่ Facebook Instagram หรือ TikTok จะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดแบบในปัจจุบัน หลายคนที่ผ่านยุคนั้นคงยังจดจำความรู้สึกได้ดี และสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อาจไม่เคยสัมผัส วันนี้คุณจะได้รู้ว่าทำไมเครื่องมืออย่าง MSN ICQ และ Hi5 ถึงสำคัญ และพวกมันได้วางรากฐานให้โซเชียลมีเดียในวันนี้ได้อย่างไร MSN Messenger ถือกำเนิดขึ้นในปี 1999 จาก Microsoft จุดเด่นของมันอยู่ที่ความง่ายในการใช้งาน เพียงแค่มีบัญชี Hotmail หรือ MSN ก็สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบ แล้วพูดคุยกับเพื่อนๆได้ทันที อินเทอร์เฟซของมันเรียบง่าย มีหน้าต่างแชทที่เราสามารถส่งข้อความแบบเรียลไทม์ และยังมีฟีเจอร์อย่าง Nudge ที่เอาไว้เขย่าหน้าจอเพื่อนเมื่ออยากเรียกร้องความสนใจ เสียงเตือน ding ที่คุ้นหู การตั้ง status ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เช่น busy หรือ away กลายเป็นสิ่งที่ผู้คนใช้แสดงอารมณ์และบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ในอีกด้านหนึ่ง ICQ ซึ่งเปิดตัวในปี 1996 โดยบริษัท Mirabilis จากอิสราเอล ถือเป็นโปรแกรมแชทรุ่นบุกเบิกอย่างแท้จริง ก่อนที่ MSN จะตามมา ICQ โด่งดังด้วยระบบที่ให้ UIN หรือหมายเลขเฉพาะแก่ผู้ใช้แต่ละคน ทำให้เราสามารถแอดเพื่อนด้วยหมายเลขแทนที่จะเป็นอีเมล จุดเด่นอีกอย่างคือระบบแจ้งเตือนแบบ Uh-oh ที่กลายเป็นเสียงในตำนานทุกครั้งที่มีข้อความใหม่เข้ามา ICQ เป็นเหมือนการปูทางให้โปรแกรมแชทอื่น ๆ ได้เดินต่อ และแม้ว่าปัจจุบันมันแทบจะถูกลืมเลือนไปแล้ว แต่ในเวลานั้นมันคือเส้นเลือดใหญ่ของโลกออนไลน์ยุคแรก ๆ และเมื่อพูดถึง Hi5 ไม่มีใครลืมแพลตฟอร์มโซเชียลที่เปิดตัวในปี 2003 ได้ Hi5 เป็นเหมือนสมุด friendship ออนไลน์ที่ผู้คนสามารถสร้างโปรไฟล์ ปรับแต่งหน้าตา ใส่เพลงโปรด ใส่พื้นหลังสีพายพายตามความชอบของตัวเอง ความสนุกอยู่ที่การได้แสดงความเป็นตัวตนให้เพื่อนๆ ได้เข้ามาเยี่ยมชมและคอมเมนต์ หลายคนถือว่า Hi5 คือจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมโชว์ตัวตนบนโลกดิจิทัล ที่ขยายไปสู่ยุค Facebook ในภายหลัง ถ้าเรามองย้อนกลับไปในยุคนั้น การที่เด็กวัยรุ่นนั่งหน้าคอมพิวเตอร์เพื่อพูดคุยกัน แทนที่จะโทรศัพท์ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรมครั้งใหญ่ มันทำให้เราเริ่มเห็นว่าการสื่อสารไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้า ไม่จำเป็นต้องใช้เสียง แต่ข้อความสั้นๆ ที่ส่งผ่านหน้าจอ สามารถสร้างความผูกพันและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ได้พอๆกับการเจอกันจริง ๆ และสิ่งที่ MSN ICQ และ Hi5 ทำในวันนั้น ก็คือการปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ต่อมากลายเป็นป่าใหญ่ของโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน ในประเทศไทย MSN Messenger ถือว่าได้รับความนิยมสูงมากในช่วงปี 2000 ถึง 2008 โดยเฉพาะในหมู่นักเรียน นักศึกษา และวัยทำงานตอนต้น ทุกคนจะมีอีเมล MSN เอาไว้ใช้ติดต่อกับเพื่อน และใช้ในการสมัครบริการต่างๆ บนโลกออนไลน์ วลีขอเมลหน่อย กลายเป็นการขอช่องทางติดต่อที่นิยมไม่แพ้การขอเบอร์โทรศัพท์เลยทีเดียว การนั่งร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เพื่อแชท MSN หลังเลิกเรียน กลายเป็นภาพจำที่หลายคนไม่เคยลืม ในส่วนของ Hi5 วัฒนธรรมการแต่งโปรไฟล์ด้วยโค้ด HTML หรือ CSS อย่างง่ายๆ ทำให้เด็กๆไทยในยุคนั้นได้เรียนรู้การเขียนโค้ดแบบไม่รู้ตัว หลายคนใส่เพลง ใส่ภาพ ใส่เอฟเฟกต์วิบวับลงไปในหน้าโปรไฟล์ของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ มันไม่ใช่แค่โซเชียลแพลตฟอร์ม แต่มันคือสนามเด็กเล่นแห่งความคิดสร้างสรรค์ ขณะเดียวกัน ICQ ก็ยังมีบทบาท แม้จะไม่ได้รับความนิยมเท่า MSN ในไทย แต่ในระดับโลก ICQ ถือเป็นต้นแบบสำคัญที่ทำให้ Microsoft Yahoo Messenger และต่อมา Facebook Chat นำไอเดียไปต่อยอด สิ่งที่น่าสนใจก็คือโซเชียลรุ่นบุกเบิกเหล่านี้ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของโลกเทคโนโลยี เราเริ่มจากโปรแกรมแชทที่ต้องติดตั้งลงเครื่องคอมพิวเตอร์ สู่การมี web-based อย่าง Hi5 และในที่สุดก็ก้าวสู่แพลตฟอร์มที่ใช้ได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนในภายหลัง ทั้งหมดนี้คือการเดินทางที่ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมโซเชียลมีเดียในปัจจุบันถึงสามารถพัฒนาได้รวดเร็วและทรงพลัง เพราะมันมีรากฐานจาก MSN ICQ และ Hi5 ที่แม้จะหายไปตามกาลเวลา แต่กลับทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมดิจิทัลเอาไว้ให้เราได้สืบต่อ เมื่อเรามองย้อนกลับไปถึงยุค MSN Messenger สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันพิเศษก็คือความเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เราสร้างขึ้นมาได้เอง ผู้ใช้สามารถตั้งชื่อเล่นที่ไม่จำกัดความยาว จนกลายเป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับแสดงความรู้สึก บางครั้งก็ใส่สัญลักษณ์แปลกๆ ตัวอักษรพิเศษ หรือแม้แต่เนื้อเพลงฮิตๆลงไปในชื่อเล่น เพื่อสื่อสารกับเพื่อนโดยไม่ต้องพูดตรงๆ ลักษณะนี้ทำให้การใช้งาน MSN ไม่ได้เป็นแค่การแชท แต่เป็นการบอกเล่าอารมณ์ ความรู้สึก และความเป็นตัวตนในแบบที่คำพูดอาจทำไม่ได้ การตั้งสถานะว่า busy หรือ away ก็ไม่ใช่เพียงการบอกว่าเรายุ่งหรือไม่ว่าง แต่บางครั้งมันยังเป็นสัญญาณให้คนที่กำลังตามจีบ หรือเพื่อนสนิทเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ MSN มีเสน่ห์คือฟีเจอร์ Emoticon ที่แตกต่างจากยุคสมัยใหม่ ตอนนั้นการที่เรามีรูปหน้ายิ้ม หน้าหัวเราะ หรือแม้กระทั่งการสร้าง Emoticon เอง ถือว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น มันคือการทำให้บทสนทนามีชีวิตชีวามากขึ้น และยังเป็นการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคน การส่ง nudge หรือการเขย่าหน้าต่าง ก็เป็นอีกหนึ่งการสื่อสารเชิงอารมณ์ ที่ในโลกจริงเราอาจจะเรียกว่าสะกิดหรือดึงความสนใจนั่นเอง ส่วน ICQ ถึงแม้จะเป็นโปรแกรมที่เกิดก่อน แต่สิ่งที่โดดเด่นมากในช่วงเวลานั้น คือระบบ Chat Rooms ซึ่งเปิดโอกาสให้คนแปลกหน้าจากทั่วโลกมาพูดคุยกัน โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักทำให้ผู้ใช้หลายคนได้ฝึกภาษา ได้รู้จักเพื่อนต่างชาติ และขยายโลกทัศน์เกินกว่าขอบเขตประเทศของตัวเอง จุดนี้เองที่ทำให้ ICQ เป็นรากฐานสำคัญของความคิดเรื่องโลกไร้พรมแดนบนอินเทอร์เน็ต Hi5 ก็เช่นกัน มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การมีบัญชีเพื่อโพสต์ข้อความ แต่เป็นการสร้างพื้นที่โชว์ตัวที่หลายคนใช้เป็นเหมือนแฟ้มสะสมผลงานส่วนตัว ความนิยมของ Hi5 ในหมู่วัยรุ่นไทยทำให้เกิดปรากฏการณ์เพิ่มเพื่อนเยอะๆ เพื่อให้ตัวเองดูดังและมีคนรู้จักมากมาย การมีเพื่อนใน Hi5 หลักพันถือเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจ และยิ่งกว่านั้นคือการได้รับคอมเมนต์ในหน้าโปรไฟล์ที่กลายเป็นเหมือนสมุด Friendship ออนไลน์ บางคนก็ใช้ Hi5 เป็นพื้นที่ประกาศรัก บอกเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่โพสต์ข้อความแนวให้กำลังใจ ในเชิงเทคโนโลยี Hi5 ถือเป็นการปูทางสู่การใช้เว็บโซเชียลเต็มรูปแบบที่ไม่จำกัดอยู่แค่การแชท แต่รวมถึงการแชร์รูปภาพ วิดีโอและความรู้สึก การที่ผู้ใช้สามารถแก้ไขโค้ด HTML และ CSS บางส่วน เพื่อแต่งหน้าโปรไฟล์ได้ทำให้หลายคนก้าวเข้าสู่การเป็นนักออกแบบเว็บโดยไม่รู้ตัว มันคือบทเรียนการเขียนโค้ดที่แฝงอยู่ในความสนุก ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นนั้น เข้าสู่สายอาชีพด้านเทคโนโลยีจำนวนไม่น้อย เรายังต้องยอมรับว่า MSN ICQ และ Hi5 ไม่ได้เพียงสร้างเครื่องมือการสื่อสารใหม่ๆ แต่ยังเปลี่ยนวิธีคิดของผู้คนเกี่ยวกับการเป็นตัวตนในโลกดิจิทัล ก่อนหน้านั้น การใช้อินเทอร์เน็ตอาจถูกจำกัดอยู่ที่การค้นหาข้อมูลหรือส่งอีเมล แต่หลังจากที่เครื่องมือเหล่านี้เกิดขึ้น ผู้คนเริ่มใช้เวลาส่วนใหญ่บนโลกออนไลน์เพื่อเชื่อมต่อกับผู้อื่นโดยตรง การสร้างชุมชนดิจิทัล การมีเพื่อนออนไลน์ หรือแม้แต่ความรักออนไลน์ก็เกิดขึ้นในยุคนี้เป็นครั้งแรก ในประเทศไทย Hi5 ยังมีบทบาทสำคัญทางสังคมในช่วงปี 2005 ถึง 2009 ที่กระแสยังร้อนแรง จนเรียกได้ว่าใครไม่มีบัญชี Hi5 แทบจะตกยุค ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เต็มไปด้วยวัยรุ่นที่เข้าไปเช็คคอมเมนต์ ดูว่าใครเข้ามาเยี่ยมโปรไฟล์บ้าง การแต่งหน้าโปรไฟล์ให้ดูโดดเด่น ถือเป็นการแข่งขันเงียบ ๆ ที่สร้างความสนุกสนาน และบางครั้งก็สร้างแรงกดดันให้หลายคนอยากเป็นที่ยอมรับในโลกออนไลน์ แต่ในขณะเดียวกัน MSN Messenger ก็ยังไม่หายไปจากการใช้งาน มันกลายเป็นเครื่องมือที่ผู้คนใช้พูดคุยจริงจัง โดยเฉพาะในด้านการเรียน การทำงาน และแม้แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัว ในยุคนั้นการ on MSN เทียบได้กับการออนไลน์ใน Facebook Messenger ของปัจจุบัน ผู้คนใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันเพื่อคุยกับเพื่อนที่สนิทที่สุด หรือกับคนที่แอบชอบ สิ่งที่น่าสนใจคือ ความแตกต่างระหว่าง MSN ICQ และ Hi5 สะท้อนถึงวิวัฒนาการของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ค่อยๆ เปลี่ยนรูปแบบไปตามความต้องการของผู้ใช้ ICQ เน้นไปที่การเชื่อมต่อแบบตัวเลขและชุมชนกว้างๆ MSN เน้นการเชื่อมโยงกับเพื่อนสนิทแบบเจาะจง ส่วน Hi5 เน้นการโชว์ตัวตนและการสร้างชุมชนที่เปิดกว้างมากขึ้น สิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่ทำให้ Facebook และแพลตฟอร์มสมัยใหม่เรียนรู้และพัฒนาต่อมา และเมื่อเวลาผ่านไป การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ MSN ต้องเผชิญกับคู่แข่งอย่าง Yahoo Messenger และสุดท้ายก็ถูก Facebook Messenger กลืนหายไป ICQ ค่อยๆ เสื่อมความนิยมจนเหลือเพียงตำนาน ส่วน Hi5 ถูกซื้อกิจการและปรับตัว จนไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับกระแสโซเชียลใหม่ๆ ได้ แต่แม้ว่าพวกมันจะหายไปจากการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน มรดกที่เหลือไว้ยังคงปรากฏชัดในพฤติกรรมออนไลน์ของผู้คน เพราะสิ่งที่ MSN ICQ และ Hi5 สร้างขึ้น คือความทรงจำร่วมที่ไม่สามารถลบเลือนได้ และมันยังเป็นบทเรียนให้กับแพลตฟอร์มปัจจุบันว่า สิ่งที่ทำให้โซเชียลมีเดียอยู่รอดได้ ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ล้ำสมัย แต่คือการสร้างพื้นที่ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เป็นพื้นที่ที่พวกเขาสามารถแสดงออก เชื่อมต่อ และสร้างความสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริง เมื่อเข้าสู่ยุคกลางทศวรรษ 2000 MSN ICQ และ Hi5 ต่างก็มีบทบาทชัดเจนในชีวิตประจำวันของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลก การมีบัญชี MSN กลายเป็นเรื่องปกติในหมู่วัยรุ่น และวัยทำงานตอนต้น เพราะมันไม่ใช่เครื่องมือสื่อสาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางสังคม การที่ใครสักคนถามว่า on MSN ไหม เป็นคำถามที่แปลว่า อยากคุยกันต่อในที่ส่วนตัว และบ่อยครั้งมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพใหม่ๆ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความรักที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ ในอีกด้านหนึ่ง ICQ แม้จะเริ่มเสื่อมความนิยมในบางประเทศ แต่ก็ยังคงมีฐานผู้ใช้เหนียวแน่น โดยเฉพาะในยุโรปตะวันออก รัสเซีย และบางประเทศในเอเชียตะวันออก ความคลาสสิกของ ICQ อยู่ที่การเป็นเครือข่ายสากล ที่เปิดโอกาสให้คนแปลกหน้าจากทั่วทุกมุมโลกได้คุยกัน มันคือจุดเริ่มต้นของการที่ผู้ใช้จำนวนมาก เริ่มมองว่าอินเทอร์เน็ตไม่ใช่เพียงพื้นที่ในท้องถิ่น แต่คือประตูสู่โลกกว้าง ส่วน Hi5 กลายเป็นกระแสหลักในสังคมไทยช่วงปี 2006 ถึง 2009 อย่างแท้จริง โรงเรียน มหาวิทยาลัย และแม้แต่ที่ทำงาน ต่างก็มีการพูดถึงว่าเธอมี Hi5 หรือยัง การขอ Hi5 กลายเป็นเหมือนการแลกเบอร์โทรศัพท์ และที่สำคัญที่สุดคือการแต่งโปรไฟล์อย่างจัดเต็ม บางคนใช้ภาพการ์ตูนสีสันสดใส บางคนใส่เพลงเศร้าๆ เพื่อสื่ออารมณ์ บางคนถึงขั้นเปลี่ยนธีมทุกสัปดาห์เพื่อไม่ให้ซ้ำใคร การแข่งขันกันทำให้โปรไฟล์สวยและโดดเด่น เหมือนเวทีประกวดความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีใครกำหนดกติกา อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าจดจำใน Hi5 คือการให้คะแนนที่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆ กดคะแนนโปรไฟล์ของเราได้ ระบบนี้สร้างทั้งความสุข ความกดดัน และความฮือฮาในเวลาเดียวกัน บางคนตั้งใจโพสต์ภาพสวยๆ เพื่อให้ได้คะแนนสูง ในขณะที่บางคนอาจรู้สึกเสียใจถ้าได้รับคะแนนต่ำ สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงจุดเริ่มต้นของการวัดคุณค่าออนไลน์ ที่ต่อมาเราจะเห็นชัดขึ้นในยุค Facebook และ Instagram ที่มีปุ่มไลค์และหัวใจ แต่ความสำคัญที่แท้จริงของ MSN ICQ และ Hi5 ไม่ได้อยู่ที่ฟีเจอร์เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่วัฒนธรรมดิจิทัลที่มันสร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น วัฒนธรรมการ on ดึกของเด็กยุค MSN ที่มักจะนั่งหน้าคอมจนเที่ยงคืนเพื่อคุยกับเพื่อนสนิท การเล่นอีโมติคอนส่วนตัวที่แทนคำพูดแทบทุกคำ หรือการเปลี่ยนสถานะบ่อยๆ เพื่อสื่อสารอารมณ์ลึกๆ โดยไม่ต้องพูดออกมาตรงๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้ MSN ไม่ได้เป็นเพียงโปรแกรม แต่เป็นวิถีชีวิตดิจิทัลที่ผูกพันกับความรู้สึก ในฝั่งของ Hi5 การที่เด็กวัยรุ่นเรียนรู้การใส่โค้ด HTML เพื่อเปลี่ยนสีพื้นหลัง ใส่เพลง หรือเพิ่มเอฟเฟกต์แฟลชต่างๆ ถือเป็นก้าวแรกที่ปลูกฝังความรู้ด้านการเขียนเว็บโดยไม่รู้ตัว หลายคนที่เติบโตจากยุคนั้น กลายมาเป็นนักพัฒนาเว็บ หรือนักออกแบบในเวลาต่อมา Hi5 จึงไม่ใช่เพียงพื้นที่โชว์ตัว แต่ยังเป็นห้องเรียนที่ทำให้คนธรรมดาได้ทดลองใช้ทักษะใหม่ๆ และที่ไม่อาจมองข้ามคือ ICQ ที่สอนให้ผู้ใช้รู้จักกับการติดต่อข้ามวัฒนธรรม มันคือครั้งแรกที่คนไทยบางคนได้คุยกับเพื่อนต่างชาติแบบเรียลไทม์ ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากการแชทจริง ๆ และยังได้แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องดนตรี หนัง หรือเกม ในยุคที่ข้อมูลยังไม่ได้แพร่หลายเหมือนวันนี้ สิ่งนี้ทำให้ ICQ มีบทบาทในการเชื่อมโลกที่สำคัญมากในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคสมาร์ทโฟนหลังปี 2007 การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น การมาของ iPhone และ Android ทำให้ผู้คนต้องการการสื่อสารที่อยู่ในมือตลอดเวลา โปรแกรมที่ต้องติดตั้งบนคอมพิวเตอร์อย่าง MSN และ ICQ เริ่มเสียเปรียบ เพราะผู้ใช้ไม่ได้อยากรอถึงบ้านเพื่อเปิดคอมแล้วค่อยแชทอีกต่อไป พวกเขาอยากคุยได้ทุกที่ทุกเวลา Hi5 ก็เจอแรงกดดันไม่แพ้กัน เพราะในขณะที่ผู้ใช้ยังสนุกกับการแต่งโปรไฟล์ Facebook ก็กำลังเข้ามาด้วยแนวคิดที่เรียบง่ายกว่า แต่ตอบโจทย์กว่า นั่นคือการโฟกัสที่การอัปเดตสถานะ และการเชื่อมโยงเพื่อนจริง แทนที่จะเน้นการโชว์หน้าโปรไฟล์แบบจัดเต็ม Facebook ทำให้การสื่อสารกลายเป็นเรื่องง่ายและต่อเนื่องมากขึ้น ทุกสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนผ่านจาก MSN ICQ และ Hi5 ไปสู่ Facebook และแพลตฟอร์มยุคใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้ใช้ที่เปลี่ยนไป เมื่อพฤติกรรมเปลี่ยน แพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่าก็เข้ามาแทนที่ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไป ก็คือรากฐานที่ถูกวางไว้โดยโซเชียลรุ่นบุกเบิกเหล่านี้ และแม้ MSN จะปิดตัวลง ICQ จะเหลือแค่ชื่อในความทรงจำ และ Hi5 จะกลายเป็นเพียงเงาของอดีต แต่บทบาทของพวกมันในประวัติศาสตร์โซเชียลมีเดียยังคงอยู่ มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างโลกดิจิทัล ที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ ความคิดสร้างสรรค์ และการเชื่อมต่อที่เราใช้จนถึงทุกวันนี้ เมื่อเข้าสู่ช่วงปี 2008 ถึง 2010 เราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้ MSN ICQ และ Hi5 ค่อยๆ เสื่อมความนิยมลง แต่ก่อนจะเล่าถึงจุดนั้น เราต้องย้อนกลับไปมองให้ลึกว่า อะไรที่ทำให้แพลตฟอร์มเหล่านี้เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด และอะไรคือบทเรียนที่ทำให้โลกโซเชียลยุคต่อมา สามารถก้าวขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่ง MSN Messenger ในช่วงพีคที่สุด กลายเป็นศูนย์กลางของชีวิตออนไลน์ของผู้คน การคุยกับเพื่อนหลังเลิกเรียน การส่งไฟล์ภาพ เพลง หรือแม้แต่การใช้เว็บแคมเพื่อคุยกันแบบเห็นหน้า ถือเป็นเรื่องแปลกใหม่ และน่าตื่นเต้นในยุคนั้น หลายคนยังจำได้ถึงการเปลี่ยน Display Picture หรือรูปโปรไฟล์อยู่บ่อยๆ เพื่อให้เพื่อนเห็นความเคลื่อนไหวในชีวิต การสร้างกลุ่มแชทเพื่อคุยกันหลายคนพร้อมกัน ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ห้องรวมเพื่อนสนิทที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาตลกๆในยามค่ำคืน ICQ เองก็มีพลังไม่แพ้กัน โดยเฉพาะการที่มันเปิดโอกาสให้เราค้นหาเพื่อนใหม่จากทั่วโลก ผ่านระบบค้นหา UIN การได้แอดใครสักคนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร แล้วพูดคุยกันเป็นครั้งแรก ถือเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกยุคนั้น ICQ จึงเป็นมากกว่าเครื่องมือ มันคือสะพานข้ามพรมแดนที่เชื่อมคนจากหลายวัฒนธรรมเข้าหากัน Hi5 ยังคงถูกจดจำในฐานะพื้นที่แสดงออกที่ไม่มีขอบเขต การที่ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนธีม ใส่เพลง และตกแต่งหน้าตาโปรไฟล์ทำให้แต่ละหน้ากลายเป็นเหมือนห้องนอนดิจิทัลของเจ้าของ ที่เปิดให้คนอื่นเข้ามาเยี่ยมชมและทิ้งข้อความไว้ วัฒนธรรมการทักทายผ่านคอมเมนต์ หรือการแข่งการอัปโหลดรูปถ่ายใหม่ๆ เพื่อเรียกยอดเข้าชม produce บรรยากาศของอยู่ในสังคมออนไลน์ที่แท้จริง แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงเมื่อ Facebook เริ่มเปิดตัวสู่สาธารณะ และขยายฐานผู้ใช้ไปทั่วโลก ความเรียบง่ายของ Facebook ที่เน้นการอัปเดตสถานะ และการเชื่อมโยงเพื่อนในชีวิตจริงทำให้ผู้ใช้จำนวนมาก รู้สึกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์กว่า การที่ไม่ต้องตกแต่งโปรไฟล์ซับซ้อน แต่ยังสามารถแชร์รูปภาพ วิดีโอ และแสดงความคิดเห็นได้อย่างรวดเร็วทำให้คนเริ่มย้ายจาก Hi5 ไปยัง Facebook อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ MSN Messenger แม้จะพยายามเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น การรวมเข้ากับ Windows Live การเชื่อมโยงกับอีเมล และการรองรับการแชร์ไฟล์ขนาดใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่สามารถแข่งขันกับการสื่อสารแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กของ Facebook ได้ ที่สำคัญคือการมาของสมาร์ทโฟน หลังปี 2007 ทำให้พฤติกรรมผู้ใช้เปลี่ยนไป ผู้คนไม่อยากนั่งรอหน้าคอมเพื่อคุยอีกต่อไป พวกเขาต้องการแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา และ Facebook Messenger รวมถึง WhatsApp ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างพอดี ICQ เองก็พยายามปรับตัว โดยออกแอปมือถือและเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ แต่ชื่อเสียงที่จางหายไปแล้วทำให้การกลับมาเป็นเรื่องยาก เมื่อผู้ใช้ส่วนใหญ่ย้ายไปแพลตฟอร์มที่กำลังบูม การแข่งขันจึงเหลือเพียงการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเท่านั้น Hi5 ถูกขายกิจการให้บริษัทอื่น และพยายามรีแบรนด์ตัวเองหลายครั้ง แต่ไม่สามารถกลับมาสู่ความนิยมแบบเดิมได้ เพราะ Facebook Instagram และแพลตฟอร์มใหม่ๆ เข้ามาแทนที่ด้วยประสบการณ์ที่สดใหม่กว่า และระบบการเชื่อมต่อที่ทันสมัยกว่า หากถามว่าทำไม MSN ICQ และ Hi5 ถึงไม่สามารถอยู่รอดได้ คำตอบคือ พฤติกรรมผู้ใช้เปลี่ยน โลกดิจิทัลไม่ได้หยุดนิ่ง การที่แพลตฟอร์มเหล่านี้ไม่สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนผ่านจากคอมพิวเตอร์สู่สมาร์ทโฟน และจากการตกแต่งโปรไฟล์สู่การอัปเดตแบบเรียลไทม์ทำให้เขาถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่จนถึงวันนี้คือ ความทรงจำ MSN สอนให้เรารู้จักกับความสนิทสนมออนไลน์ ICQ ทำให้เราเชื่อมต่อกับคนแปลกหน้าจากทั่วโลก Hi5 เปิดโลกของการแสดงออกและการสร้างตัวตนดิจิทัล ทั้งหมดนี้คือบทเรียนที่แพลตฟอร์มรุ่นใหม่เรียนรู้และต่อยอด และถ้าเรามองในเชิงธุรกิจ การล้มเหลวของ MSN ICQ และ Hi5 ก็คือการยืนยันว่าในโลกเทคโนโลยีไม่มีใครเป็นผู้นำตลอดกาล ทุกแพลตฟอร์มมีช่วงเวลาของตัวเอง เมื่อกระแสเปลี่ยน หากไม่ปรับตัวก็ต้องหลีกทางให้คนที่พร้อมกว่าเสมอ ดังนั้น MSN ICQ และ Hi5 จึงเป็นเหมือนผู้บุกเบิก ที่แม้วันนี้จะไม่อยู่แล้ว แต่ร่องรอยของพวกเขายังปรากฏในทุกโซเชียลมีเดียที่เราใช้ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสถานะ การส่งข้อความด่วน ระบบเพื่อน หรือการแชร์โปรไฟล์ ทุกอย่างมีต้นกำเนิดจากแพลตฟอร์มเหล่านี้ทั้งสิ้น
สิ่งที่ MSN ICQ และ Hi5 ทิ้งไว้ให้โลกดิจิทัล ไม่ได้มีเพียงความทรงจำเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีและธุรกิจดิจิทัล ที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ ประการแรกคือความเร็วของการเปลี่ยนแปลงโซเชียลมีเดียไม่ได้ตายเพราะไม่มีคนใช้เลยในชั่วข้ามคืน แต่ความนิยมที่ค่อยๆ ลดลง กลับรุนแรงพอที่จะทำให้แพลตฟอร์มที่เคยรุ่งเรือง ถูกแทนที่อย่างสิ้นเชิง MSN จากที่เคยเป็นโปรแกรมแชทอันดับหนึ่งของโลก กลับปิดตัวลงในปี 2013 อย่างเงียบๆ ในขณะที่ผู้ใช้หันไปใช้ Facebook Messenger หรือ WhatsApp แทน Hi5 ที่เคยเป็นกระแสหลักในไทย ก็จางหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อ Facebook เข้ามา ICQ ที่เคยเป็นตำนาน ก็เหลือเพียงชื่อในความทรงจำ ประการที่ 2 คือพฤติกรรมผู้ใช้มากกว่าเทคโนโลยี แม้ MSN จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ มากมาย หรือ Hi5 จะเปิดโอกาสให้แต่งโปรไฟล์ได้เต็มที่ แต่เมื่อพฤติกรรมของผู้ใช้ต้องการความง่ายและทันที สิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ก็ย่อมถูกละทิ้งไป การมาของสมาร์ทโฟนจึงกลายเป็นจุดพลิกประวัติศาสตร์ ที่ทำให้แพลตฟอร์มใดก็ตามที่ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการใช้งานบนมือถือได้ ต้องหายไป ประการที่ 3 คือวัฒนธรรมดิจิทัลที่พวกเขาสร้างไว้ MSN ปลูกฝังการสื่อสารแบบเรียลไทม์ทำให้คนรู้สึกใกล้ชิดแม้จะอยู่ไกลกัน ICQ เปิดโลกทัศน์ให้คนธรรมดาธรรมดาได้พูดคุยกับชาวต่างชาติและแลกเปลี่ยนความรู้ Hi5 สร้างวัฒนธรรมการแสดงออกและการโชว์ตัวตน ซึ่งทั้งหมดนี้กลายเป็นพื้นฐานที่ทำให้แพลตฟอร์มรุ่นใหม่สร้างต่อได้อย่างแข็งแรง เราจะเห็นว่าหลายฟีเจอร์ในยุคปัจจุบันถูกสืบทอดจากแพลตฟอร์มเหล่านี้ เช่น ปุ่มสถานะออนไลน์ออฟไลน์ที่ MSN เป็นต้นแบบ กลายมาเป็นจุดสีเขียวใน Facebook Messenger หรือ WhatsApp เสียงแจ้งเตือน Uh-oh ของ ICQ ถูกดัดแปลงเป็นเสียงเตือนในหลายแอป และวัฒนธรรมการโชว์ตัวตนบน Hi5 ถูกสานต่อใน Facebook Instagram จนถึง TikTok ที่ทุกคนต่างแสดงออกในแบบของตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่าง คือการที่แพลตฟอร์มเหล่านี้ทำให้เกิดความสัมพันธ์ออนไลน์ครั้งแรก ๆ ของโลก หลายคนมีเพื่อนสนิทที่ไม่เคยเจอตัวจริง หลายคนเริ่มรักใครสักคนผ่านหน้าจอคอม MSN ICQ และ Hi5 ทำให้มนุษย์ตระหนักว่าความสัมพันธ์ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยพื้นที่ทางกายภาพ แต่สามารถเติบโตและพัฒนาได้แม้อยู่บนเครือข่ายเสมือนจริง ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสังคมดิจิทัลที่เราอยู่กันทุกวันนี้ อีกด้านหนึ่ง หากเรามองในเชิงธุรกิจ MSN ICQ และ Hi5 คือกรณีศึกษาเรื่องการไม่ปรับตัว พวกเขาเป็นผู้บุกเบิกที่สร้างเส้นทางใหม่ แต่ไม่สามารถก้าวต่อเมื่อเส้นทางเปลี่ยน MSN ผูกติดกับระบบ Windows แม่เกินไป ICQ ถูกซื้อไปหลายครั้งและขาดทิศทางที่ชัดเจน Hi5 พยายามรีแบรนด์หลายครั้ง แต่ก็ไม่ทันความเร็วของคู่แข่ง สิ่งเหล่านี้สอนเราว่าในโลกเทคโนโลยี ความสำเร็จในวันนี้ไม่ได้การันตีความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาได้ทิ้งแรงบันดาลใจไว้ให้คนรุ่นใหม่ หลายโปรแกรมเมอร์ นักพัฒนาและผู้ประกอบการยุคดิจิทัล ล้วนเริ่มต้นจากการเล่น MSN การตกแต่ง Hi5 หรือการพูดคุยใน ICQ นั่นคือจุดประกายเล็กๆ ที่ทำให้หลายคนกลายมาเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีในวันนี้ ถ้ามองย้อนกลับไป MSN ICQ และ Hi5 จึงไม่ใช่เครื่องมือเก่าๆ ที่ถูกลืม แต่เป็นบันไดขั้นแรกของสังคมออนไลน์ ที่ทำให้เราก้าวขึ้นมาสู่ยุค Facebook Instagram TikTok และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตได้ หากไม่มีพวกเขา เราอาจไม่ได้เข้าใจคำว่าโซเชียลมีเดียในแบบที่เราใช้กันทุกวันนี้ และนี่คือเรื่องราวของโซเชียลมีเดียรุ่นบุกเบิก ที่แม้จะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ยังคงมีอิทธิพลต่อโลกปัจจุบันและอนาคตของเราเสมอ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม EDD Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและเทรนด์ใหม่ๆในโลกเทคโนโลยี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ